ครึ่งหนึ่งเหรอ
คอมมึงไง
อันนี้เหรอ
แล้วเราเล่น
ไปพันยัง
แต่ก็ใหญ่มาก ขอนี่เดี๋ยวได้ไหม
ไปวางไว้โต๊ะใกล้ๆนี่ที่มองเห็นง่ายๆอ่ะ
เออ
ถ่ายยัง
อันนี้ถ่ายเฉย
What the fuck
กูไม่มี basic เลยนะ
ๆแต่กูสอนให้ กูก็ไม่มีนะไม่เคยเล่นเลย
กูไม่เคย
แต่
แต่
เหมือนกัน
มึงเล่นโรลเลอร์เบลดไง
ก็รู้สึกว่าเหมือนจะรู้สึกว่าเหมือนจะรู้แล้ว ความรู้สึกที่กูใส่มันก็เหมือนกัน
นะมึงเคยเล่นโรลแบด
ใช่ไปเล่นเก่งเลยโรลเลอร์เบลด
แต่ถ้าไม่ยังกูไอ้เหี้ยไม่เคย
กูผิดเอง
อะไร
นั่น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 ตรงตัวยังเป็นตัววีไว้
มึงกูเข้าใจว่า
ทำยังไงให้มันไปข้างหน้า
ฮะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับรายการชวนเก่ง ชวนเก่ง โอเค ชวนเก่งนะคะ ก็จะเป็นรายการที่เราชวนกันไปเก่งขึ้นเป็น skill ต่างๆนั่นเอง EP แรกนะคะ ก็เป็นชวนเก่ง iceskate นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ iceskate Centralworld และเราก็มีแขกรับเชิญมาด้วย EP นี้ ซึ่งก็คือป้อมจากช่อง
เย่ เอ็ดมิลเลอร์เย่
โดยเป้าหมายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการที่เราจะต้องสเก็ตให้ได้โดยที่ ไม่จับรั้วซึ่งคนอื่นก็คือทำแบบชิวๆเลยนะแต่กูเนี่ย อันนี้คือคุณโน้ตนะคะ กับการ
ลุงลุง
โชว์หิมะ
ลุง มาทำกายภาพบำบัด
ตัดภาพไปที่ insert ที่พี่ไปเล่นค่ะ
วิธีการเล่นเริ่มต้น จะแนะนำตั้งแต่เวลายืนนะคะเวลายืนให้ยืนกางขาออกให้เท้าเสมอไหล่ย่อเข่าแล้วโน้มตัวด้านหน้านิดนึง เวลาเราทิ้งน้ำหนักจะให้น้ำหนักมันอยู่ตรงกลางเท้าพยายามเกร็งขาไว้ให้เท้าเราตั้งตรงๆเวลาเราเดินเราจะไม่เอียงเท้าออกหรือเอียงเท้าเข้าพยายามให้เท้าตั้งตรงๆไว้ครับ แล้วเวลายืนนิ่งๆให้เท้ามาขนานกลางปลายเท้าเสมอเวลายืนนิ่งๆอ่ะมันจะไม่ไหล แต่ว่าเวลาเรายืนอย่างเงี้ยมันจะเปิดถ้ายืนเปิดปลายเท้าออกอ่ะเท้ามันจะไหลไปด้านหน้า เราจะใช้เวลาเดินเวลาสเก็ต ไปด้านหน้าให้เปิดเท้าแล้วค่อยๆย่ำไปก่อน อันนี้คือ basic เริ่มต้นเราจะไม่เตะเท้าหรือว่าตวัดเท้าไปด้านหลังเราจะค่อยๆย่ำเดินเหมือนเป็ดเดินเหมือนเพนกวินเหรอครับ ค่อยๆย่ำไปทีละ step
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คือยีราฟตัวลูกนะครับผม กำลังพยายามเดินตัวพ่ออยู่นู่น นี่ยีราฟตัวแม่ เติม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  มันออกข้างอ่ะ
โคตรเท่ว่ะเลย
ตอนนี้ วิวัฒนาการจาก10คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ตอนนี้
ไม่มีติดลบ กูคิดว่ามันเริ่มจับทางได้แล้ว แต่ยังกระดึบไม่ได้ มันได้แค่เนี้ย
บอม
ได้อยู่ว่า
ตอนนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้แบบมันหน้าขอให้ 6.5
6.5 เลยเหรอ โคตรเยอะ
มันหน้าหนึ่ง
เนาะตอนนี้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ จาก0เลย
8นะ
8เหรอ
8
ไปละ เนี่ย ดีป่ะ
ดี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 
โอ้น้องยอมเลยอ่ะ ไอคนเล่นอย่างนั้น
วิธีการเบรกก็คือ
สมมติตรงมาอย่างนี้เรากดน้ำหนักไปฝั่งตรงข้ามที่เราจะเลี้ยวจะเลี้ยวขวากดน้ำหนักข้างซ้ายก็จะเลี้ยว เห็นปะ เลี้ยวขวาที่น้ำหนักข้างขวา จบแค่นี้ประมาณนี้
อันนี้ก็คือแขกรับเชิญผู้ร่วมชะตากรรมของเราในวันนี้นะคะ
เฮ้ยมันเล่นใต้น้ำมาเนี่ย
เอ้ยมันทำได้แล้วว่ามันทำได้แล้ว
ดูโน้ตเดินแบบ แกรนด์ไทยแลนด์วันนี้ มาแล้วมาแล้วบอมเริ่มได้แล้วอ่ะ
รู้สึกว่าขาไม่ได้ประสานงานกันอะ
มึงรู้ว่าเนี่ย2,000 ปีที่แล้วอ่ะมนุษย์โบราณเขาใช้เคลื่อนที่แบบนั้นนะเว้ยเขาเป็นมิตรกับแมวน้ำตามมึงดูดิ
ถ้าลงอนุรักษ์แมวน้ำแล้วนะ
อันนี้ได้เงินเดือน
เอาทำไมได้เงินเดือนอ่ะ
ได้เงินเดือนได้เงินเดือนในพนักงาน
เดือนเท่าไหร่วะเนี่ย
ฮะ
เดือนเท่าไหร่
เดือนละ2 ป๋อง เป็นปลาทูน่า
ไอ้คุ้มไหมเนี่ย ตอนนี้คือเราก็อยากรู้นะว่าไอ้พื้นเนี่ย ไอ้พื้นเนี่ยทำไมมันถึงมันคืออะไร มันเป็นน้ำแข็งเหมือนอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะมาลองถามพี่เขาดูนะโอเคครับ
เป็นพื้นน้ำแข็งจริงๆครับใช่ก็คือมันจะมีเครื่องทำน้ำแข็งอยู่ครับอยู่ชั้น B1 ครับแล้วก็ส่งความเย็นมาตามท่อน้ำยาแล้วก็ใต้นี้ก็จะคือจะเป็นท่อส่งความเย็นเล็กๆตั้งแต่บริเวณเนี้ยครับจนสุดนู่นเลย
อ๋อ
ก็คือตลอดข้างล่าง
คือจะเป็นไฮโดรเจนเหรอครับหรือว่า
จะเป็นท่อ มันจะเป็นน้ำยาไกโค
อ๋อเพื่อให้มันเย็นตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อให้มันเย็นตลอดแล้วก็จะใต้นี้มันก็จะเป็นทราย แล้วก็น้ำ ครับผม
ก็คือจะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดนี้เลยจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือน้ำแข็งจริงๆเลยก็คือน้ำทั่วไปเลยที่เราใช้สเปรย์
คือให้มันเป็นน้ำแข็งก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มกระบวนการที่ไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
สรุปนะทุกคนไขข้อสงสัยได้แล้วว่า <laughs> สุดท้ายก็เป็นน้ำแข็งจริงๆนะคือที่ไหนนะครับพี่ที่เซ็นทรัล
Centralworld ครับ
เวิลด์นะครับผมอยู่ชั้นที่2ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะที่นี่ว่าหัวเข่าแตก <laughs> โอเคขอบคุณสำหรับความรู้ครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ
แต่นี้มันยีราฟ เอาน้ำตัวนี้แข็ง
ทำงานดี พนักงานดีเด่น
ตัวด้าน
จริงอ่ะ กูเก่งมากนะเว้ย แต่ว่าแบบกูไปเร็วจนกล้องมันจับไม่ทันว่า The Flash อะ The Flash อะ
จะมาดูสรุปของแต่ละคนนะครับผมว่า ตั้งแต่ไม่เป็นเลยจนมาเล่นได้ถึงไหนโอเค
ก็ยังไม่เป็นอยู่
ไปดูไป คนแรกนะครับน้องเจนนะครับผม
แล้วก็กูหัวจิกอย่างเดียวเลย
เออกูอยู่ไม่ได้กูอยู่ไม่ได้กูอยู่ไม่ได้
ต่อไปเป็นน้องบอมนะครับ
โอ้ยก็
ต่อไปก็คือ
ต่อไปโน้ต เลยจะไปหามึงเลยโน้ต แล้วเมื่อกี้ได้ช็อตเท้า
ไปเฉย ไปเฉย
ต้องไปทำธุระต่อ
สนุกมากมึง เจ็บตัวด้วยแล้ว
สไลด์สไลด์วิ่งมาสไลด์เลย
วิ่งมาสไตล์เราจะไปแล้วนะทุกคนฝากติดตามช่องชวนชมแล้วก็ช่อง AS วิลเลอร์ด้วยนะ บ๊ายบา
เขาออกกันหมดแล้ว
กูพยายามออกอยู่
อ๋อ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP Ice Skate ของชวนเก่ง EP แรกก็คือเล่นสเละเลย ถ่ายกูคุกขาคุกขาก็ขออภัยสำหรับภาพด้วยนะคะ เพราะว่า skill การเล่นไอซ์สเก็ตของเราแต่ละคนก็คือ
กูได้เจมมาด้วยนะ
รีวิวไอซ์สเก็ตของเรานะ ตอนแรกจากศูนย์เลยขี่จักรยานยังไม่คล่องเลยแต่ว่าพอเริ่มหลังๆประมาณชั่วโมงกว่า <laughs> ชั่วโมงกว่ามันก็คือเริ่มจับทางได้ พอมันจับทางได้ก็ตั้งใจมากขึ้นแล้วก็เล่นเก่งมากเกาะตลอดเกาะทุก 5 นาทีนะ
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันโกหก พูดเก่งเหลือเกิน พูดนอกกล้องเนี่ย
โอ้ ย
ให้ฟุตเป็นตัวกำหนด
ก็พัฒนาขึ้นไง เป็นธีมหลักของชวนเก่ง อย่างน้อยเราก็จะออกจาก comfort zone ของตัวเองแล้วก็ไปฝึกทำ skill ต่างๆนั่นเองให้10เต็ม10อะก็คืออะไรใหม่ๆเราไม่เคยเล่นมาก่อนว่าถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกก็จะเล่นอีก
จะโดนไปที่จอม
ไม่หนัก
ไม่หนัก
ไม่ลงกูไม่ไปแล้วหนึ่ง
EP หน้าจะเป็นอะไร
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปมันที่จำหนึ่ง
ต้องเป็นอะไรที่เหนื่อยๆแน่ๆน้ำไม่โน้ตเนี่ย
มาราธอน
มาราธอน
และ EP หน้าจะชวนเก่งเรื่องอะไรใครอยากให้ไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ขอแบบท้าทายนะ
ไม่ต้องท้าทายมากก็ได้
แบบอยากได้เลือด
มันจับจุดกันอยู่ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆโตไปพร้อมกันนะทุกคนนะคะ
โตไปพร้อมช่อง subscribe ไลค์
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วย
สวัสดีค่ะมานานยังคะ
จับหน่อยจับหน่อย
ไม่ได้เดี๋ยวหงาย
ไม่รู้คิดอะไรไม่ออก เอามาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวอนาถ
เหมือนมันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลอะแล้วมันจะเข้าไปไหวนะ ทำไมคือพอกล้องมาแล้ว
ไม่รู้
ไม่ไหวแล้ว
ไปเร็วไปเร็วขวางทางเข้า ยังไง
ไอ้บอมเสียแล้ว ที่รักพูดถูกทางไปยังอยากไป
นะคะคือทำแบบนี้แล้วก็คุกเข่าขึ้นมาแล้วก็ชันเข่าขึ้นมา
เป็นอยู่อย่างเดียวอะ อารมณ์บ่อย
บอกเลยว่า professional ในการลุกขึ้นยืนใหม่ ไป
แล้วกูมีคอนเทนต์จะบอก
อะไรกัน
เดี๋ยวบอกตอนเลิก
เมื่อกี้บอกจะมีคอนเทนต์บอกใช่ไหม
อ่าฮะ
ตอนนี้กล้องลองแพนลงมาต่ำๆหน่อย เห็นอะไรปะ
เห็นปะ อยู่
จังหวะที่กลืดอะไม่ใช่เสียงน้ำแข็ง
จะใส่กางเกงยีนมาเล่น
แต่งตัวให้มันเหมาะกับการเล่นนะ
แล้วก็จะเป็นเหมือนใน
ไปเป่าเป่าเป่า